ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lenthidin Channel Channel ของคนรักที่ดินและสวนผลไม้เมืองจันทร์ นะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่กันที่นะฮะอำเภอเขาสมิงจังหวัด ตราดนะฮะ ตำบลปราณีตนะครับ ทุเรียนเจ็ดไร่นะฮะอายุ หนึ่งปีกับอีกสองเดือนนะครับ รวมแล้วนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบหกต้นนะครับ ในพื้นที่ก็จะมีบ้านนะฮะเป็นบ้านเดี่ยวอยู่หนึ่งหลังนะครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของนะฮะโรงจอดรถอะไรแบบนี้นะครับ
ครับหรือสับก็ลง
เราเดินท่อเรามานี่แล้ว
ครับผม
อายุหนึ่ง
ครับผม
ปีกับอีกสองเดือนนะฮะเนื้อที่เจ็ดไร่นะครับ ตำบลปราณีต อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนะฮะพี่น้องครับ เปิดทำการขายอยู่ที่นะฮะ
อ๋ออันนี้ยกไปเกอร์เรือก็
สองล้านห้าแสนบาทนะครับ
อันนี้บ่อขุดเองน้ำมันมีตาน้ำอยู่ครับ
ด้านหลังก็จะติดคลองนะฮะ
แต่นี่ผมดูดจะให้มันยุบลงอีกหน่อย ผมจะขุด
เอกสารโฉนดนะครับ
นู่นไปถึงมุมที่นู่นครับ เปิดบ่อให้มันกว้างไง
เดี๋ยวขอเดินดู
ครับผมครับครับ
ถ้าพี่น้องสนใจนะฮะ สามารถที่จะติดต่อ ขอข้อมูลเพิ่มเติมกับผมได้ที่นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า คุณต้อ Lenthidin นะครับ ฝากกันด้วยนะฮะในเรื่องของนะฮะแฟนเพจ Facebook นะฮะ Lenthidin เพจนะครับ บรรยายมีเสียงมีภาพสดๆแบบนี้ก็ Lenthidin Channel นะฮะในช่องทางของ YouTube นะครับ